สวัสดีครับผม มื้อนี้พามาจอบ บ่อนครับผม มื้อนี้มากันสามคนนะฮะ มาตาฤาษีพี่ชายแล้วก็ผมสามคนครับผม เบิ่งครับว่าวันนี้มันจะมานไหม <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทีมงานอะนากะดะนะครับผม ไปลุยกันเลยนะฮะ จวดจวดเฮ้ย เออเต็มแหอัญะ กดตีนก่อนนะฮะ ตัวนี้บอน บอนงามเติบครับผม จากปลาบ่อนจากเรือดำน้ำพระแลนพานบ่ฮู้ครับนี่ <laughs> ใหญ่อะละอะไรเลยนะฮะ กดตีนไว้ก่อน ธรรมดาที่ไหนนี่ ไปแล้วครับผม ปลาคอตัวแรกครับผม เฮ้อเฮ้อ ใส่หาหกตัวโลครับผมใส่นี่ มาแล้วนะฮะตัวแรก อู้ธรรมดาที่ไหน โอ้ได้ถุงไหมครับผมพอแต่มานโอ้ สีสันสวยงามมากเลยนะฮะ <laughs> อุตาฤาษีอยากได้ไหม โอ้แสนเก้าให้มันเต็มก้นเห็นไหมเขาได้ถุงไหมเขาได้ใส่ปลาเลย ธรรมดาที่ไหน ตาฤาษียางใส่แล้วครับผม ถ้าดูว่าจะแตกหรือไม่แตก เฮ้ยจวดเออคนคิเรวันเหแตกอีก โอ้ธรรมดาที่ไหนเออ <laughs> เลือดโจมเต็มมือบอกโอ้ เหนื่อยใจเหลือเกิน เสียงไรดังอืออะอืออะโอ้ป่าไม้ <laughs> โอ้ปานดันกับเสียงดังอืออะอืออะอู้กระโจกเท
ปลาบูน้อย
ไหนแล้วครับตาฤาษี ปลาพี่อ้ายนะฮะหรือว่าปลาบูน้อย <laughs> ยี่กุยตะน้อยบ่
อุ้ยจะน้อยโอ้ย
โอ้ <laughs> ปล่อยไปก่อน
ถือว่าแห่เร่
โอ้เฮเร่บ่อู้ยังไม่ทำบาป อู้เหลือใจเหลือเกินโอ้โอ้อู้คนอะไรแบบนี้ ยี่ทำบุญโพด
เขาปล่อยนกปล่อยปลา
โอ้ปล่อยนกไปปลาโอ้ถุงอุตสาสั่นรอจนจะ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  ปล่อยเชยอู้ธรรมดาที่ไหนนี่ มาแล้วครับตาฤาษี ปลาดุกเหลืองเออเฮอเออธรรมดาที่ไหนยี่
เกือบศอกหนึ่ง
เกือบโศกหนึ่ง อะไรนะ
เกือบศอกหนึ่งยังอีกคืบหนึ่ง
เกือบอีกเกือบโศกหนึ่งยังอีกคืบหนึ่งยี่เหลืออะไรเยอะแท้
หอมรอมี
โอ้
โอ้ลืม
ยี่ลืงหรือหอม โอ้ปล่อยปลาบูได้ปลาดุกตัวใหญ่คุ้มแล้ว
มาเด้อควันเอ้ย
<laughs> มาดื้อขวัญเอ้ยบอกผู้แค้นในนำเน่
เอ้ยรวยยาก
<laughs> อู้เหนื่อยใจเหลือเกิน
ป้าให้รู้ละค่ะ
ปลาไรขึ้นข้างฝั่งอือเต็มแหอาญะอีกแล้ว <laughs> เต็มทุกแหนะคะ <laughs> แต่มีปลาไม่มีปลาไม่รู้เต็มไว้ก่อน <laughs> อู้หมุดไล่ล่ะครับผม ไล่อะไรเหรอ ยังบ่ถือครับผม เงียบอีกแล้วนะฮะแหนี้อู้ธรรมดาที่ไหนสองแหสามแหแล้วครับผม ลุ้นกันต่อนะฮะ นี่ครับผมปลาขาว โอ้ ว่าแต่ได้ได้ปลาขาว ปลาขาวตัวใหญ่ตัวหนึ่งครับผม นี่ธรรมดาที่ไหน <laughs> วันปลาบ่อนบักยางใหญ่ครับผม บ่ถือถือปลาขาวใหญ่ สุดยอดไปเลยนะฮะวันนี้ <laughs> ตัวเดียวขอล่อ มันคือเก้าละครับปลาขาวกระเซบ ตาสีได้อะไรมั่ง เฮ้ ได้อะไร
ได้ปลาไม้
<laughs> ได้ปลาไม้กับตีนเฮ <laughs> สบายใจเหลือเกินไม่ทำบาป <laughs> เบิ่งครับว่าอุอะอุอะอุอะอยู่ในแหครับผม แต่เบิ่งครับว่าปลาใส่ใด เขาว่ามันบ่ใหญ่ ถึกแล้วถึกแล้วไปทางไหน เขาว่ามันบ่ใหญ่มันสิบ่ใหญ่ซ้ำไหนซ้ำรถบัสหรือซ้ำรถเมล์ อาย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 าได้แล้วครับผมอือไม่ใหญ่จริงๆใสมินิ <laughs> โอ้ธรรมดาที่ไหนนี่ <laughs> หางออกแล้วครับเหลือแต่หัว <laughs> ติดหัวอยู่น้อยๆ โอ้ธรรมดาที่ไหนนี่ <laughs> แต้มสะสมนะฮะ อือ มาอีกแล้วนะฮะตัวหนึ่งเออ ธรรมดาที่ไหนนี่ เออเฮ้อเฮ้อเฮ้อของใหม่นะฮะ มาแล้วครับ เฮ้อได้ถุงไม้พร้อม อือสีสันฉูดฉาดสวยงามนะฮะ โอ้ธรรมดาที่ไหน
ลืมปลาขาวทางนู้น
โอ้ วันนี้ได้แต่ปลาโคเลยนะฮะสองตัวผ่านไปโอ้ถุงไม้มานปลาโค โอ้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 เจ๋วมากเลยนะฮะ
ตัวนี้เล่นบอน
ปูนครับผม ปลาขาว ใส่ไงอยู่ครับผม
ปลาข้าวปลาข้าว
โอ้ปลาข้าวบ่โอ้นึกว่าแต่ปลาขาวปลาข้าว พูดให้ดูตัวใหญ่หน่อย <laughs> อู้ธรรมดาที่ไหนดิอู้บอลโตซ้ำสาง อู้บอลจนกระดุงกระดาง <laughs> โอ้เหนื่อยใจเหลือเกิน มันสิมีกี่ตัว มีตัวหนึ่งหรือตัวเดียว เออหาวอะไรยาวเถอะ มีตัวเดียวครับผมเออนึกว่าจะมีหนึ่งตัวเฮ้อธรรมดาที่ไหนตัวเดียวบอก <laughs> ไม่ใช่หนึ่งตัวเย้ เหนื่อยใจเหลือเกิน เจออะไรบ้างไหม เจออะไรบ้างไหม ยี่เจอปลาไม้วู้ เหนื่อยใจเหลือเกิน <laughs> วาดเอาแต่ปลาไม้อย่างนี้เคยจะได้ปลาต้มโบ <laughs> ไม่มีอะไรเกิดขึ้นวะ ธรรมดาที่ไหน นี่ครับปลาขาวโตงามๆครับผม ตัวหนึ่งหลุดอีกตัวหนึ่งโยครับผมเอ้ยธรรมดาที่ไหน ฮิฮิวันนี้หมานปลาข้าวนะฮะ ปลาขาวตัวงามๆใส่สวยๆเลยครับผม <laughs> มีแต่ปลาข้าว <laughs> จงพูดให้ดูไซส์ใหญ่ไว้ก่อน <laughs> ธรรมดาที่ไหน
นั่น
ปลาขาวครับผม ปลาขาวกับปลาไร ปลาขาวกับปลาบูครับผม โอ้แหสุดท้ายมานแล้วนะฮะ เออธรรมดาที่ไหนปลาขาวกับปลาบู
นี่ปลาขาวสองตัว
นี่ครับ ปลาขาวใส่งามสองครับ ปลาบูตัวหนึ่ง
เอาหมดเลยครับ
ตาฤาษีเอ้ยนี่มาเบิ่งนาปลาอยู่ทางนี้ ปลาขาวตัวสวยๆใส่งามๆอัญญะอัญญะ
นี่
นี่ครับผม เบิ่งใส่ปลาขาวครับนี่เออ เดี๋ยวตัวงามๆครับ กูมองครับผม ถ้าเบิ่งครับว่ามันจะได้กี่ตัวนะฮะ <laughs> ถามมองบ่ถึกแล้วก็ จักสิเว้าจังไรล่ะครับผม ปลากระแยงครับได้มาแล้วนะฮะหนึ่งแต้มปลากระแยง ธรรมดาที่ไหนนี่ ติดแล้วครับผมอื้อปลาขาว ปลาขาวปลากระแยงครับผมใส่งามๆเลย เออ ธรรมดาที่ไหนนี่ ปลาติดกับขางๆครับผม ตรงกลางเงียบกริบ นี่ครับ สีโตงามๆครับผม
สี่ตัวห้าตัว
ปลากระแยงสอง
โอ้แยกสองตัวนี้
ปลากระแยงใส่ใหญ่สองแล้วก็ปลาขาวสามครับผม โอ้ธรรมดาที่ไหนนี่หมานตัวนี่ เออเออเออ
นี่ต้องขโมยไตรกระป๋องต้อง
มาครับผม
จุ
กินข้าวน้ำกันครับ มื้อนี้ได้เมนูพิเศษนะฮะ
หลายอย่างอยู่ดิ
อืม
หวานปลาได้ผัดเผ็ดหนูนะฮะเออ
นี่
ได้ปลาสำเร็จด้วย
ปลาสำริดแล้วก็ป่นกะทินะฮะ นี่ครับเมื่อคืนหมานตัวหนึ่งครับหนู
เอาบ้านบ้านพัดกันนั่นเลยกระป๋องบุกรั่ว
ใส่ประมาณ เกือบโลนะครับนี่ผัดเครื่องโตเต็มมาเนี้ยเลยครับเครื่องโตนี่
อืมก็เจ้าสวะสวะ
เออตายายแซ่บอีกแล้วเนี่ยให้ลูกให้หลานได้ปลาหลายๆครับผม
เกือบเกือบโลนะมากิโลเจียงนะ
กิโลกูเลย
เออมา
โอ้
อ่ะหน้าต้นต้นแต่เลย
ไอ้ต้นต้นมีแต่เขลิมเลยต้นต้นน่ะ
กระหลอม
มาครับผม กินข้าวน้ำกันครับผมก่อนสิจวดนะฮะ <laughs> ก่อนสิวานเห
ผัดกระนอร
นี่ผัดกันรีพันนูนะฮะ <laughs> แปลเป็นภาษาต่างประเทศ
และโบจรัว
และบุจรววป่นนะฮะ <laughs> อีพูดมาแปลได้หมด
แล้วไตรกระป๋อง
ปลากระป๋อง โอ้เหนื่อยใจเหลือเกินมากครับกินข้าวน้ำกันอยู่ อย่าบอกไผเด้อว่ามันแสบหลาย ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหล้วครับผม พ่อได้ปนอยู่ครับผม <laughs> ถ้าต้มว่าได้ต้มแล้วครับถ้าต้มก็ใส่น้ำประมาณโอ่งหนึ่งพุ่นละครับจังสิได้อิ่มกัน <laughs> ได้พูละโตสองโตครับผม ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทีมงานนานากระดะน้ำครับผม สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้เลยนะฮะ <laughs> พอได้ปน <laughs> บายบายครับผม